สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ ครับ เป็นบรรยากาศหลังเลิกเรียนเนาะครับ ได้มาตามแนวทางให้เอฟซีทุกคนเนาะครับ บรรยากาศหลังบ้านครับผม ได้มาตามเลขไทยนะครับผม ก่อนหวยออกพรุ่งนี้เนาะครับ อู๋นำไชยก็พยายามตามหาแนวทางให้เอฟซีทุกคนเนาะครับ ครับ บรรยากาศ โอ้ มาเจอน้องพี่ครับ น้องพี่ทำความสะอาดครับผม ได้มาเจอพอดีเลยครับ โอ้ ขยันแท้เนาะ เอาไว้หั่นละ ได้เฮ็ดเอาดอก เอาครับ ก็ได้ยกใบไม้ออกให้น้องพี่แล้วนะครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสระหนองน้ำครับผม ของพี่น้องร่วมบ้านเฮาเนาะครับผม นาใกล้กันเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศตะกี้ มาถ่ายกับพ่อเก่ามาเชียร์แม่นำเชียร์นำกันเนาะครับ ก็เป็นแนวทางครับผม ก็ขอขอบพระคุณเอฟซีทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยอยู่ตลอดเวลาครับผม ขอให้สู้ๆทุกคนนะครับ ขอให้ร่ำรวยมั่นๆนำกันครับผม เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม มื้อนี้มาในแนวทางตัวเลขของเลขผู้ใหญ่ให้มาเนาะครับผม 1 ธันวาคม 2566 ครับผม บนกันล่างเนาะครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งเนาะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮาก่อนเนาะครับ นี่ครับ หมาตัวนี้ก็นำตลอดเลยเด้อครับผม ไปไหนไปกันครับผม ปลาบ่อนครับผม หนองน้ำครับ ทางข้างก็เป็นเพิ่นปลูกผักเนาะครับผม นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับผม ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะครับ ภารกิจเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับ อยู่เถียงนาครับผม แดดตะเว็น 4 โมงแลงเนาะครับ ก็สิแยงๆ ตาแหน่ แต่ก็บ่ค่อยฮ้อนเนาะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนาที่เดิมเนาะครับ บ่ได้มานอนโดนแล้วเนาะครับ แต่ก่อนมานอนก็ฝันเข้าเนาะครับผม แต่โดนพุ้นเนาะครับ ครับ หลังบ้าน กำแพงสูงขนาดเลยครับ โอ้ ครับ มาพ้อ
ปลูกข้าวโพด
พ่อเก่ามาเชียร์เหรอครับ
เอา สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับ เป็นเลขผู้ใหญ่ส่งให้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
10 หาง พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
กันล่างนำครับพี่น้องเนาะ อู๋นำไชย
ครับ
ลองเบิ่งครับพี่น้องครับผม เพิ่นก็ว่าเดินดีแล้วครับผม
ครับ
ครับ เดินดีอยู่
เอา ไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะครับ
ครับ
นี่ครับผม เลขผู้ใหญ่ให้มาครับ 1 ธันวาคม 2566 บนกันล่าง 81 82 83 87 89 41 42 43 47 49 ครับผม ก็แคปเอาหน้าจอเบิ่งเด้อครับผม เป็นแนวทางครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ มาได้ทุกรูปแบบเด้อครับผม เลขผู้ใหญ่ให้มาก็ระวังให้ดีครับ มาตลอดเด้อครับผม บ่ค่อยพลาดเนาะครับ แคปหน้าจอกดครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศครับผม กล้วยต้นนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เขียวครับผม พอได้กินเมี่ยงได้เนาะครับ <laughs> ผักขาครับผม มาเบิ่งสวนผักธรรมชาติเนาะครับ นี่ครับ แม่ใหญ่ได้ปลูกไว้เนาะครับ อยู่บ้านแม่นำเชียร์ พ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับ มีทุกรูปแบบเลยครับผม ผักกอไผ่ต้นไผ่อยู่ตรงกลางครับผม มาเบิ่งทางผักบุ้งครับผม ผักบุ้งบ่น้อนี่เนาะครับ ใบจั่งซี้ครับผม ผักกาดเนาะครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผักชีนำกันเนาะครับ ปลูกไว้ถ้ากินเนาะครับ จั่งบ่ได้ไปซื้อร้านค้าเนาะครับผม ประหยัดเงินไปอีกแบบครับ ผักบัวครับ มีทุกชนิดครับผม ช่วงนี้ก็ผักงามเนาะครับ บักถั่วกำลังเกิดครับ หน้าหนาวครับผม บ่ตายง่ายเนาะครับผม สวนพืช ครับ บรรยากาศครับผม บักถั่วก็หลายเป็นพิเศษเลยเนาะครับ เป็นอ้อมฮั้วเลยครับผม บักถั่วฝักยาวครับผม น่าจะหมากพริกเนาะครับ แถวๆ ทางนี้ครับผม กับมะเขือครับ ผักกาดน่าจะหลายกว่าหมู่ครับ เพื่อได้กินกับลาบเนาะครับผม มีหลังคาผ้ายางมุงพร้อมเนาะครับ สวยงามครับผม หลังบ้านสวนผักครับ เอาไปเบิ่งอีกสักครั้งกันนะครับ แนวทางตัวเลขของผู้ใหญ่ให้มาเนาะครับ พ่อเก่ามาเชียร์เขียนให้กับมือครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ กดติดตามไว้เลยครับผม แนวทางเลขผู้ใหญ่ให้มาครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับ นี่ครับผม เลขผู้ใหญ่ให้มา 1 ธันวาคม 2566 ครับ บนกันล่างเด้อครับผม 81 82 83 87 89 41 42 43 47 49 ครับผม เอาเป็นแนวทางให้เอฟซีทุกคนนะครับผม แคปหน้าจอด้วยนะครับผม เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยเงิน ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ ก็สู้ๆ นำกันครับผม ไปทุกงวดนะครับ สำหรับคลิปนี้ อู๋นำไชยก็สวัสดีครับ